ถ้าคิดถึงพ่อแม่เขาจะไปเยี่ยม หรือบางบางทีมีลูกจะเขาจะส่งลูกไปให้พ่อแม่เลี้ยง คนคนในครอบครัว เขาจะช่วยเหลือกัน คนมีบ้านใกล้ใกล้กัน หรือบ้านติดกัน เขาจะช่วยเหลือกัน ครอบครัวไทยมีความสุขมาก เขาจะมีน้ำใจกับทุกคน คนไทยในชนบทเขาจะใจดี ถ้าเราไปนอกเหนือหรือหรือไปจังหวัดอื่นอื่นเขาจะเห็นมีคนหลายคนช่วยกับขุดคลอง เขาช่วยกับกันทำถนน